มาดูวิธีการ ฝังลวดลายลงไปในหินอ่อน นะครับ เป็นศิลปะที่ ใช้ใน การประดับประดา ทัชมาฮาลด้วย ในทัชมาฮาลนี่จะมีเนี่ยครับ การแกะสลักลวดลาย แบบนี้ นะครับลงไป ในตัวทัชมาฮาลนะครับ และนี่ก็น่าจะเป็นศาสตร์ ศิลปะที่ถ่ายทอด จากยุคสู่ยุคนะครับ
มันจะลำบากใจเวลา
นะครับ
มีตัวแทนอยู่ ไปเลยไปโฟ
ครับผม สวยมากครับ
มีชั้นใต้ดินทั้งสองชั้นเนี่ยที่ลงไปสองชั้นแล้วชั้นสามอีกเป็นห้าชั้นเลย
ดูตัวนี้ยังยิ่งละเอียดเลยครับ
เดี๋ยวไม่เป็นเสื้อ โอ้ซื้อนี่ผมจะได้หมักไว้ด้วยกัน
นี่นะครับเขาใช้ในการประดับ ใน ทัชมาฮาลที่เมืองอักราประเทศอินเดียนะครับ วันนี้ผมไปเที่ยวที่ทัชมาฮาลมานะครับ แล้วก็ไปเห็นการแกะลวดลายแบบนี้แหละในตัวทัชมาฮาลทีนี้ก็เลยที่โรงแรมของผมเนี่ยเขาแกะสลักแล้วก็ขายด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิ
อย่าหลวมตัวเข้าไป
ธีการแกะ
มีเจอยูทูบแบร์มาซื้อกัน ไปโป้ไปแล้ว
ครับผม แกะเป็นร่องก่อนเซาะเป็นร่องก่อนนะครับแล้วก็ค่อย ใส่เป็นสี หินสีลงไป อ๋อ หินสีแบบนี้นะครับ โอ้โห ก็เลยถ่ายมาให้ชมนะครับ ที่เมืองอักรา ประเทศอินเดียนะครับ โรงแรมนี้ก็ชื่อว่าโรงแรมทัชโฮเทล
खरीदने की बात करो कैसे लगती है?
นะครับดูลวดลายตัวนี้ยิ่งซับซ้อนนะครับ
अपने बच्चों ने क्या रखा है?
สวยมาก อันนี้ถ้าจะซื้อเขาก็สามารถชิปปิ้งไปได้นะครับ
Where is madam?
ชิปปิ้งส่งไปที่บ้านเราได้นะครับ
वो भी दाढ़ी वाला। मैं सोच रहा वही सॉरी देखा वही
สวยมากครับลายดอกไม้ สวยมากสวยมาก ก็อยากซื้อไปอยู่นะครับ แต่ว่ามันยากในการขนส่ง
दाढ़ी थी ना इसकी, बाल नहीं थे, थोड़ा थोड़ी थे।
โอเค
बच्चे की वाला थी, मैंने सोचा वही देख रहा उतर के सामने हुई।
คนอินเดียที่ชอบเซ้าซี้นะครับ ขายของ อันนี้อย่างตัวนี้ช้างนี่สวยมากครับ 900 924 ดอลลาร์ US นะครับ สวยสวยโอเค ถ่ายมาให้ชมครับ